สวัสดีครับผม ธงไทยออนทัวร์ โอ้โห วันนี้มาอยู่ที่ทุ่งนาครับผม แต่ไม่ใช่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้มันเป็นทุ่งหญ้าไปแล้ว โอ้โห น้ำตาจะไหลครับผม นี่ปีนี้ต้องซื้อข้าวกินแล้วล่ะครับ ชาวนาไต้หวัน นี่ประมาณกี่ไร่เนี่ย 4-5 ไร่ครับผม 4-5 ไร่ ไม่ได้กินข้าวเลย มีแต่หญ้าครับผม โอ้ย หญ้าไปแย่งอาหารข้าวหมด ข้าวเลยไม่ออกงวง นี่แค่จะมาเกี่ยว เกี่ยวไม่มีครับผม ไม่มีข้าวเลย รถเกี่ยวไม่ลงมาไม่เกี่ยวแล้ว เกี่ยวไม่ได้ครับผม มีแต่หญ้า โอ้ ให้วัวอย่างเดียวเนี่ย โอ้ ปีนี้ชาวนา เจ้าของนี่ต้องซื้อข้าวกินแล้วครับผมปีนี้ โอ้ ไม่น่าเชื่อครับผมนะ ปลูกข้าวถ้าไม่ดูแลเอาใจใส่ ไม่ถอนหญ้า ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ได้กินจริงๆครับเนาะ ไม่ได้กินจริงๆ นี่ครับผม เยอะเลย 4-5 ไร่ ทดลองเกี่ยวนิดหน่อยครับ แต่ไม่มีผลผลิต ไม่มีประโยชน์ครับผม โอ้ แต่อีกฝั่งหนึ่งใกล้ๆกันประมาณ 100 เมตรนี่ ห่างลิบลับเลยครับผม ฝั่งนู้นนี่เนี่ย โห ข้าวงวงใหญ่ๆเลย น้ำก็ดีนะผม น้ำท่าก็เหมือนกัน น้ำท่าอยู่ใกล้กัน น้ำก็ใช้อันเดียวกัน อยู่ที่คนนะ อยู่ที่คน คนดูแลรักษาแล้วก็จะขยันใส่ปุ๋ยหาถอนหญ้าหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่เจ้าของนาแล้วครับ งานนี้ ไม่เกี่ยวกับที่ครับผม อยู่กับเจ้าของนาแล้วงานนี้ เห็นไหม น้ำก็ดีเห็นไหม น้ำดีกว่าตรงโน้นอีก โอ้โห หอย หอยเพียบเลย เนี่ยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ หอยจูบเต็มเลย ดูดูดู โอ้โห หอย หอยเชอรี่ครับผม หอยเชอรี่เล็กๆเต็มเลย โอ้โห เนี่ยให้เสี่ยเจตครับผม เสี่ยเจตชอบไปตกปลาทะเล ให้มาหาเหยื่อตรงนี้ ไปตกปลาทะเลครับผม โอ้ เสียดายนะ เสียดายเวลาครับผม 1 ปี มีแต่ต้นหญ้า ไม่ได้ข้าวเลย เห็นแล้วน้ำตาจะไหลแทนเลย สุดยอด โอ้ย เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งครับผม อีกที่หนึ่งเนี่ย โห รวงข้าวรวงใหญ่ๆเลย เห็นแล้วต่างกันลิบลับเลยครับผมเนี่ย สุดยอด แปลงนี้ขาดทุนยับเยินครับผม ขาดทุนไม่พอ ต้องซื้อข้าวกินต่ออีก ขาดทุนสองต่อครับผมนะ เงินก็หาย ข้าวก็ไม่มีกิน ต้องซื้อข้าวกินอีกครับผม โอ้ย เห็นแล้วใจหายเลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูแปลงที่เขาสมบูรณ์ นี่เขาเอาใจใส่ดีนะครับนะ รวงข้าวใหญ่ๆ พอใกล้เกี่ยวได้ด้วย ใกล้เกี่ยว อาทิตย์หน้าก็จะเกี่ยวครับผม ครับผมไปดูกันครับ ครับผมมาดูอีกแปลงหนึ่งครับผม นี่ห่างกันแค่100 เมตรเอง นี่เข้าซอยมาแค่100 เมตรเอง มาดูข้าวเขาสวยมากเลยเห็นไหม โอ้โห เนี่ยรวงเต็มเต็มเลยครับผมเนี่ย สวยๆเลยใกล้จะเกี่ยวแล้วด้วยเนี่ยอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจะเกี่ยวครับเนี่ย แต่ฝั่งนี้ยังฝั่งนี้ยังครับผมข้างบนนี่เกี่ยวก่อน แปลงนี้มันเกี่ยวก่อนแน่นอนเลยมันเหลือง แสดงคนละพันครับผมคนละพันกันข้างล่างมั้งสงสัย โอ้โหสุดยอดเลยแต่ข้างบนนี่เขียวปื๋อยังไม่เกี่ยวไม่ได้แต่อันนี้ต้องเกี่ยวก่อน มันเหลืองมากเลย โอ้โห เห็นไหมนะ เจ้าของไม่เหมือนกันก็ผลผลิตก็ไม่เหมือนกันนะ <laughs> อยู่ที่ความขยันของคนแล้วครับผมความขยันและความเอาใจใส่ดูแลนะ <coughs> นี่ข้างในไม่มีหญ้าเลยหญ้าไม่มี มีไม่เยอะมีนิดหน่อยแต่มีไม่เยอะผม <coughs> โอ้ย เห็นแล้ว อีกอันหนึ่งใจน้ำตาจะไหลในฝั่งนี้ดีใจจนน้ำตาจะไหลคนละอย่างน้ำตาไหลคนละอย่างแล้วผมอันหนึ่งเสียใจอันหนึ่งดีใจ <laughs> โอเคนะครับผม ไทยออนทัวร์พามาชม ทุ่งนา มีแต่หญ้าไม่ใช่ทุ่งนานะ <laughs> โอ้ยเห็นแล้วใจอ่อน ใจหาย โอเคครับผมเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับผมไทยออนทัวร์ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย